และนี่นะครับก็คือของจากเซเว่นที่เราไปหยิบกันมานะฮะ คืออะไรอ่ะสิบมาจากไหนวะ ไม่ควรมีดิวะ ก็
Impress มากรู้ได้ไงอะนั่งอ่านเมื่อกี้
ได้อ่าน นั่งอ่านเมื่อกี้
โค้กมีน้ำตาลกับโค้กไม่มีน้ำตาลเนี่ยต่างกันไง
สวัสดีครับทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบิ๊กนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะบิ๊กกับน้องๆในทีมนะฮะกำลังจะออกไปเซเว่นเดี๋ยวทุกคนจะออกไปซื้อของนู่นนี่นั่นจับจ่ายใช้สอยตุ๊ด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 มาปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันตรงนี้ว่าแบบใครเนี่ยซื้ออะไรมาบ้างแล้วมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์อะไรยังไงมีวิธีดูแบบไหนเพื่อที่จะทำให้หุ่นเราเนี่ยยังคงสภาพได้ดีที่สุดเราไปดูกันเลยฮะ แล้วตอนนี้นะฮะพวกเราก็มาถึงที่เซเว่นอีเลฟเว่นกันแล้วนะครับไปเลือกของกันเลยครับ go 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 ครับผมแล้วตอนนี้นะฮะทุกคนได้เลือกของไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่สตูไปแกะของกัน และนี่นะครับก็คือของจากเซเว่นที่เราไปหยิบกันมานะฮะเริ่มตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับตัวนี้กาแฟดำอันที่สองเป็นชาเขียวสไปซ์เนาะน้ำอัดลมน้ำแดงแล้วก็มันหวานน้ำมะพร้าวนมเปรี้ยวเวย์โปรตีนอันนี้ก็โซดาเลมอนโซดาขนมปังขนมเค้กแล้วก็ถั่วแล้วก็ถั่วแล้วก็ถั่วครับผมเป็นไง เป็นไงข้าวเหนียวหมูปิ้งเนาะอันนี้อะไรวะคืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะแซนด์วิชสักอย่างสักอย่างหนึ่งแซนด์วิชสักอย่างหนึ่ง แล้วก็สลัดผักสามสีอกไก่และไข่ต้มนะฮะเขาว่างั้น
Healthy อ่ะหนูยังไม่เคยเห็นออฟฟิศไหน
เขาว่างั้นเขาว่างั้น
healthy ขนาดนี้มาก่อนเลยอะเนี่ย
<laughs> เลย
แล้วอันเนี้ยก็คือน้องไปซื้อมาจริง
ซื้อมาจริงซื้อมากินจริงอันนี้
ไม่ใช่ว่าแบบเราไปเตรียม แซนด์วิชอะไรสักอย่าง
แซนด์วิช ไส้อะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็ เหี่ยวแล้วด้วย
เหี่ยวแล้วเหมือนกัน
<laughs> โอเคมาเริ่มรีวิวกันตัวแรกนะฮะเริ่มที่กาแฟดำตัวนี้เนี่ยเป็นกาแฟ Birdy Black Zero Arabica ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่น้ำตาลไม่หวานต้องบอกว่าตัวนี้เป็นกาแฟที่เรียกว่าดีมากๆเลยละกัน
เพราะไม่น้ำตาลไม่หวานเหรอ
ถ้า ถูกต้องอันนั้นคือ point เลยเพราะมันไม่น้ำตาลไม่หวานคือแคลอรี่เนี่ยเขาเขียนว่ามีสิบแคลอรี่ซึ่งน่าจะมาจากอะไรอ่ะมันจะมาจากอะไรได้วะมันศูนย์หมดเลยอ่ะจริงๆอ่ะพี่ว่ามันต้องเป็นศูนย์เว้ยสิบมาจากไหนวะไม่ควรมีดิวะ
อือหือ นะ เมล็ดกาแฟ
เออมันมาอาจจะมาจากเมล็ดกาแฟก็ได้ใครจะไปรู้สิบ สิบกิโลแคลอรี่ครับผมดีชอบมากส่วนอันนี้ชาเขียวฟูจิเป็นชาเขียวที่เป็นสูตรปกติละกัน
อ่ะสิบแคล ก็เป็น tasty กินง่าย
เป็นสูตรหวานปกติที่ทุกคนชอบน้ำตาลยี่สิบเก้าครับผมถ้าดูตามฉลากนะ
ถือว่าโอเคไหม
ถ้ากินเยอะก็ไม่ดีคือถ้าเอาตามที่กระทรวงสาธารณสุขบอกอะนะ วันหนึ่งอะคนเราต้องกินน้ำตาลประมาณนะประมาณที่ไม่รวมจากคงจากข้าวอะไรอย่างงี้นะประมาณเจ็ดช้อนชาหรือประมาณยี่สิบเอ็ดกรัมน้ำตาลแต่ว่าอันเนี้ยยี่สิบเก้าก็กินเยอะก็ไม่ดี
Impress มากรู้ได้ไงอะ
ก็ อ่านมาอ่านอ่านอ่านเมื่อกี้เลยอ่าน
<laughs> นั่งอ่านเมื่อกี้
นั่งอ่านเมื่อกี้โทษทีทำตัวมีความรู้แต่ว่าไม่มี ส่วนอันนี้เป็นพวกประเภทรวมกันไปเลยเนาะน้ำอัดลมแล้วกันนะครับสไปซ์สองอันเป็นแฟนต้าน้ำแดงหนึ่งอัน
อ่านี่อันหนึ่ง
อันเนี้ย อ๋ออันนี้เป็นเลมอนโซดาอีกอันหนึ่ง
แต่เขาบอกไม่มีน้ำตาลนะ
ใช่เพราะทั้งหมดนี้พี่เลือกมาเองก็คือที่เลือกมาเพราะอยากให้เห็นว่าเออตัวเลือกที่มัน healthy อ่ะในตลาดอ่ะมันก็หลากหลายนะเว้ยเดี๋ยวเนี้ยมันก็ไม่จำเป็นต้องกินแบบโค้กสูตรปกติแล้วแบบว่าเฮ้ยมันอ้วนฟรีอ่ะคือทั้งที่แบบโค้กก็มีสูตร zero เป๊ปซี่ก็มี max แล้วเลมอนโซดาพวกเนี้ยเอาจริงอร่อยอร่อยมากๆกินกับเหล้าคือแบบ
เฮ้ย
แซ่บ
เฮ้ย
<laughs> ก็พวกเนี้ยเป็นตัวเลือกที่แบบว่าแนะนำแล้วกันเนาะ
อ่ะพี่บิ๊กแล้วหนูถามแล้วไอ้พวกแบบโค้กมีน้ำตาลกับโค้กไม่มีน้ำตาลเนี่ยต่างกันไง
ก็ต่างกันที่น้ำตาลกับไม่น้ำตาลนั่นแหละ
ไม่หมายถึงแบบการที่เขาใส่สตีเวียมาแทนนะทำให้เราไม่อ้วนหรอ
อ่ะฮะ ก็ถ้าตามตามงานวิจัยนะตอนเนี้ยคือมันไม่ได้ทำให้อ้วนแต่ว่ามันอาจจะมีผลในระยะยาวว่าอาจจะทำให้อยากของหวานมากขึ้นคือถ้าในอนาคตมีงานวิจัยอื่นๆงอกออกมาว่าแบบมีผลเสียต่อร่างกายอะไรเงี้ยอันนั้นเราก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราอีกทีนึงแต่ณตอนเนี้ยคือกินอะไรแบบเนี้ยเป็น
อืม
the best choice ในส่วนของน้ำอัดลมอ่ะคือแนะนำอะไรพวกนี้เลยแล้วก็อันนี้เป็นมันหวานญี่ปุ่นเผาก็จริงๆแล้วอ่ะมันหวานญี่ปุ่นอ่ะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่เขาเรียกว่าเป็น complex carb ก็คือเป็น carb ที่แบบเออมีกากใยเยอะย่อยใช้เวลาย่อยนานทำให้แบบอยู่ในท้องได้นานใช่เราอิ่มนานนั่นเองนะฮะจริงๆก็กินอ่ะพี่ว่าดีนะแบบกินแทนข้าวเป็นของว่างเป็น
อือหือ ให้เราอิ่มนาน อืม
snack อะไรเงี้ยดีกว่าไปกินแบบ
หรือแทนของหวานไหมเพราะว่ามันมันก็หวานด้วยแทนเค้กแทนอะไร
ก็ได้เหมือนกันมันก็หวานใช่ครับจริงๆก็เป็น healthy choice ที่ดีอีกอันหนึ่งนะครับไปกันที่ไข่เค้กนุ่ม
เค้กไข่นุ่ม หยุดอาบูลิจี้
<laughs> เค้กไข่นุ่มสูตรโบราณปังสยามนะฮะพลังงานสองร้อยหกสิบกิโลแคลอรี่เนาะน้ำตาลสิบสองกรัมไขมันสิบหกกรัมแล้วก็มีโซเดียมอยู่สามร้อยยี่สิบมิลลิกรัมนะครับต่อน้ำหนักสุทธิของมันเนี่ยเจ็ดสิบกรัมได้หกชิ้นคืออันเนี้ยพี่ว่าไม่ได้แย่แต่ก็แบบไม่ได้ healthy ขนาดนั้นกินอ่ะกินได้แต่ว่าอยากให้แบ่งกินสักสองครั้ง
เหมือนโดนครูด่าเลยอะ
ไม่ไม่ได้เชิงโดนครูด่าคือเราก็แค่มาแบบว่านั่งรีวิวกันว่าแบบอะไรดีอะไรไม่ดี
แต่ก็พอเข้าใจได้นะเพราะว่าเนี่ย portion มันใหญ่มากเว้ย
ถ้าแบ่งกินสองครั้งอ่ะพี่ว่าแบบ
เออ กินสองสามชิ้นแล้วก็เก็บ
พี่ว่าดีแบ่งกินสองครั้งพี่ว่าดีเลยอันนี้ก็ไม่ได้แบบนั่งซัดได้ทั้งวันทั้งคืนอะไรขนาดนั้น
<laughs> คอแห้งพอดี
ใช่มันจะหิวน้ำพอหิวน้ำแล้วก็กลับมากินอะไรพวกนี้อีก่
ใช
บ้าบอ
ชีวิตชีวิตก็คือวนพนักงานออฟฟิศอะ
<laughs> มาต่อกันที่ตัวถัดไปนะครับผมเป็นอัลมอนด์อันนี้เป็นถั่วเนาะคืออันเนี้ยต้องบอกเลยว่าเป็น product ที่มี good fat เยอะมากๆนะครับก็คือไขมันเนี่ยมันจะมีไขมันดีกับไขมันเลวคือถ้าไขมันดีเนี่ยมันจะไม่ไปพอกที่ตับทำให้ตับแข็งนู่นนี่นั่นเหมือนเหล้าเหมือนเบียร์แล้วก็มันจะสร้างช่วยไป boost ฮอร์โมนต่อมไร้ท่อต่างๆด้วยเพราะว่ามันเป็นสารตั้งต้นของฮอร์โมนนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดพวกนี้ก็กินได้แต่ว่าอย่ากินเยอะเกินไป
เพิ่งอ่านเมื่อกี้ปะเนี่ย
อ่านมานานแล้วเฮียฉลาดโทษที
<laughs>
เลยล้อเล่นนะครับล้อเล่นนั่งอ่านเมื่อกี้เหมือนกันพวกนี้ด้วยนะฮะก็อยู่ในตระกูลเดียวกับพวกอัลมอนด์เมื่อกี้แหละเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็รวมไปด้วยเลยเป็นถั่วที่มีไขมันดีนั่นเองส่วนอันนี้
อือหือ น้องอันนี้
สลัดผักสามสีว่ะอกไก่และไข่ต้ม
ใครอันนี้ใครมันเลือกอีกแล้ววะ
ใครเป็นคนเลือกอ่ะ
ผมเองผมเอง
อืมเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
<laughs> เฮ้ย แต่ว่าจริงๆอันเนี้ยดูดีมากเลยนะแบบคุณค่าทางโภชนาการอ่ะคือให้พลังงานหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลแคลอรี่น้ำตาลห้า fat สิบสองแต่ fat ในที่นี้เนี่ยก็มาจากนี่ไงถั่วอีก
ใช
เหมือน่เดิมเลยแล้วก็มีแครอทมีอกไก่
แต่ก็เป็น เป็นแฟตที่ดี
ใช่เป็น good fat แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาใส่มายองเนสมาด้วยไหมนะอันนี้
เขามีน้ำสลัดไหมปกติ
มีมี
โอเค
ถ้ามีน้ำสลัดก็อาจจะต้องแบบนิดนึงแต่ว่ารวมๆแล้วพี่ว่าดีกินได้
ก็ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับระหว่างวัน
เป็นใช่ ดีกว่าไปกินแบบว่าขนมจุ๊บจิ๊บแบบกรอบๆไขมันเยอะๆดีกว่าเค้กไข่
เหมือนโดนแซะเลยว่ะ
ละกันแล้วก็มาต่อกันที่ขนมปัง
น้องเหี่ยว
<laughs> เนาะ ขนมปังไก่ซอสยากินิกุ
ซอสยากินิกุ
อ่าอันนี้นะครับผมให้พลังงานต่อหนึ่งชิ้นนะให้พลังงานอยู่สองร้อยสิบกิโลแคลอรี่น้ำตาลเจ็ดไขมันเจ็ดโซเดียมสี่ร้อยสามสิบคือเท่าที่ดูเนี่ยมีโปรตีนอยู่เก้ากรัมด้วยนะแล้วก็ fat หรือว่า carb เนี่ยก็ไม่ได้เยอะเกินไปอันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ healthy พอประมาณเหมือนกันไม่ได้เยอะมากคือกำลังกินมีความสุขอะไม่ต้องทรมานกินอาหารที่ healthy สมมติอกไก่จืดๆเงี้ยให้ซันนี่นั่งกินทุกวันอะไหวปะ
ไอ พี่หนุ่มไม่ใช่แมวนั่งกินอกไก่
เออนั่นแหละก็ใช่แบบว่าหมายถึงในระยะยาวอ่ะถ้าเราได้กินอะไรแบบเนี้ยเอ้ยก็เปลี่ยนรสชาติไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยพี่ว่าก็มีความหลากหลายมีความนู่นนี่นั่นชีวิตจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ
<laughs> อ่า
คือจะ healthy ไม่ healthy เนี่ยมันต้องดูระยะเวลาที่ทำด้วยคือถ้าสมมติว่ามันทำได้แป๊บเดียวอ่ะ healthy มากๆ healthy จัดๆทำได้สามวันเงี้ยกะไม่ได้ healthy มากขนาดนั้นแต่เฮ้ยอะไรวะ แต่แต่แบบทำได้ตลอดทั้งแบบทั้งชีวิตนี้เลยเนี่ยก็จะหุ่นดีได้แบบยาวๆสุขภาพดีได้แบบยาวๆนั่นเองนะฮะส่วนนี้ก็คือนี่ก็คือเวย์โปรตีนนะครับผมส่วนนี้ก็คือเวย์โปรตีนตอนหนึ่งขวดเนี่ยมีโปรตีนอยู่สามสิบเอ็ดกรัมแล้วก็มีน้ำตาลอยู่สิบสองกรัมตามฉลากนะครับ
อันนี้มีคำถามแบบอาจอาจจะฟังดูแบบดูโง่นิดนึงเวรสช็อกโกแลตกับเวรสแบบธรรมดาต่างกันปะ
ต่างกันไหมน้ำตาลอะต่างเพราะว่าแบบเขาเติมสีแต่งกลิ่นอะไรอย่างงี้ด้วยไงเยอะๆเลยน่าจะเป็นน้ำตาลใช่
หรอ เราถ้าสมมติว่าเราซื้อเวแบบแต่ละยี่ห้อเงี้ยก็คือมันก็จะต่างกันหมดเลยใช่ไหม
อืม พี่ว่าน่าจะแล้วแต่แบรนด์ด้วยแบบบาง
เราถ้าเกิดเลือกได้อะสมมติว่ากินอย่างเงี้ยหรือว่ากินเวชงอะไรดีกว่า
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันสะดวกกว่าแต่ก็ราคาตอนถึงเซิร์ฟอะก็อาจจะแพงกว่าเวที่แบบว่าเป็นถังๆหรือว่าเป็นแบบซองๆใหญ่ๆอะไรอย่างนั้นน่ะคือซื้ออย่างนั้นน่ะพอชั่นนั้นมันถูกกว่าอยู่แล้วพอเราซื้อเยอะ
อือฮึ อือฮึ
แต่แบบเนี้ยมันได้ความสะดวกไงเราเดินเข้าร้านหยิบจ่ายตังค์แล้วก็
ผลลัพธ์เหมือนกันเนาะ
เสร็จเลยเสร็จเลยคือผลลัพธ์ที่ได้อะเขาก็เคลมมาอย่างนี้ผ่านอย.ผ่านมาตรฐานนู่นนี่นั่นแล้วอะก็คิดว่ามันน่าจะเป็น product ที่ดีนะไม่
พี่บิ๊กพี่บิ๊กมีคนถาม
มัน
ถ้าคนไม่ได้ออกกำลังกายแกินเวย์อะมันได้อะไร
คือต้องบอกว่าสารอาหารหลักๆของคนเราอะเนาะมีอยู่สามอันมีโปรตีนมีคาร์โบไฮเดรตมีไขมันคือโปรตีนเนี่ยเราควรจะนะเราทุกคนเลยนะควรจะกินอย่างน้อยเนี่ยเท่าน้ำหนักตัวของเราหนึ่งกิโลกรัมสมมติพี่หนักหกสิบวันหนึ่งอะควรกินให้ได้อย่างน้อยหกสิบกรัมอันเนี้ยขวดเดียวเนี่ยกดไปสามสิบกรัมแล้ววันหนึ่งพี่กินไอเนี้ยสองขวดอะเท่ากับว่าเฮ้ยในวันนั้นพี่โอเคกับการที่มีโปรตีนพอในแต่ละวันแล้วแต่ถ้าสมมติว่าต้องการบิวกล้ามด้วยหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลอาจจะไม่พอแล้วสมมุติหนักหกสิบเท่าเดิมแต่อยากสร้างกล้ามด้วยแนะนำว่าควรกินสองกรัมโปรตีนสองกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมนะฮะอย่างเช่นผมหนักหกสิบผมอาจจะต้องกินโปรตีนหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมอาจจะได้จากอาหารเสริมเนี่ยสามสิบกรัมแล้วก็อีกเก้าสิบกรัมก็ไปกินจากอาหารหลักเอาพวกไก่พวกเนื้อพวกหมูอะไรพวกนั้นนะฮะก็ไปต่อกันที่อันนี้
วัตถุปริศนา
<laughs> เป็นขนมปังปิ้งแต่อันเนี้ยไม่ได้บอกอะไรมาเลยคือคือไส้อะไรก็ไม่รู้อ่ะขออนุญาต
มันคือไส้อะไรอ่ะ
หมูหยองน้ำสลัดอ่าเป็นหมูหยองน้ำสลัด
หมูยองน้ำสลัด จริงๆอ่ะมันมีเรื่องนึงเกี่ยวกับน้ำสลัดที่มันไม่ค่อยดีนะทุกคนจะไม่รู้ว่าน้ำสลัดทำมาจากอะไรแต่ไม่ได้บอกว่าแบบเออมันแย่นะ
อืมๆ ก็ก็คิดเอาเองนะครับ
เอออืมนั่นแหละ
ครับนั่นแหละแต่อันนี้หอม ครับชอบหอม
<laughs> หอม
ต่อกันที่น้ำมะพร้าวนะครับโคโค่แม็กคืออันเนี้ยเขาบอกว่าเขาไม่ใส่น้ำตาลเหมือนกันนะไม่ใช้วัสดุกันเสียไม่เจือสีสังเคราะห์ก็คือเป็นน้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำมะพร้าวจากธรรมชาติเลยซึ่งอะไรที่มาจากธรรมชาติอ่ะดีเสมอคือเป็น Product ที่เรียกว่าผ่าน process มาน้อยแล้วกัน Product ที่ผ่าน
อืม
process มาน้อยทุกอันน่ะมักจะดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือเป็น Product ที่ดีอย่างไก่อย่างเงี้ยถ้าสมมติเอามา
อืม
process เยอะๆเอาไป freeze กว่าจะได้กินเอาไปเอาไปทอดเอาไปนู่นเอาไปนี่เอาไปนั่นแล้วก็เอามาแช่แข็งสุดท้ายก็ต้องเราไปเวฟอะไรเงี้ยคือ Product พวกนั้นจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
ก็คือสารอาหารน้องหายไปหมดแล้ว
ด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้ามันผ่าน process มาเยอะๆอ่ะมันจะแบบใส่สารนู่นนี่นั่นมาเราไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรมาบ้างมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเยอะไหมเป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือเปล่าก็เลยแนะนำว่าถ้าเป็น
หืม
Product ที่มาจากธรรมชาติจะดีที่สุดนะครับผ่าน process น้อยๆอะไรอย่างงี้
ปรุงสด
ใช
ประมาณน่ี้
และนี่นะครับก็เป็น Product ตัวสุดท้ายของวันนี้ที่เราจะมารีวิวกันนะฮะเป็นนมเปรี้ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงเราลืมอีนี่
อ่าโอ้งั้นเอาใหม่อันนี้นะครับก็จะเป็น Product รองสุดท้ายนะครับผมเป็นนมเปรี้ยวนะครับดีไลท์น้ำตาล ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะคือไม่ได้โฆษณาให้นะแต่ว่าถ้านมเปรี้ยวในท้องตลาดอะตัวนี้ดีสุดละพูดแค่นั้นพูดแค่นั้นพอจริงๆ
จริงเหรอ จริงเหรอ คือชอบกินเหรอ
พอดูจากฉลากแล้วอะ
แล้วปกติพี่กินนี่ปะ
กินอันนี้แหละถ้าสมมติว่าจะกินนมเปรี้ยวนะแล้วก็มาที่ Product ตัวสุดท้ายนะครับเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งคืออันเนี้ยหอม หอมเลย คือมาดูที่ฉลากโภชนาการนะครับ คืออันเนี้ยตอนหนึ่งถุงมี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กรัม ให้พลังงานทั้งหมด สามร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่ แบ่งออกเป็นไขมัน เก้า กรัม เป็นโปรตีน สิบ กรัม แล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตทั้งหมด ห้าสิบห้า กรัม อันเนี้ยต้องบอกว่าเป็น product ที่ดีนะ
ก็ เป็นข้าวมื้อหนึ่งได้เลยนะ
เป็นข้าวมื้อหนึ่งเลย แต่ว่าถ้าจะกินอันเนี้ย คือมันมีข้าวเหนียวสองชั้นอย่างนี้ใช่ไหม บนล่าง เอาออกไปชั้นหนึ่ง ถ้าจะกินอ่ะ
เอามันก็ไม่เป็นเบอร์เกอร์ดิ
ก็ไม่เป็นไร เอาพอแบบเอารสชาติอะ เอาลิ้นแตะๆก็ได้ หรือว่าเคี้ยวทุยอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน พี่ว่าอันนี้มันเยอะไปหน่อยว่ะ หมายถึงแบบข้าวเหนียวเยอะไปหน่อยอะ เป็นหมูสามชั้นเลยได้ไหม แบบเรียงกันอะไรเงี้ย เผื่อคนจะชอบมากขึ้นนะครับ
หมูหมูหมู
เป็นหมูหมูหมูเลย ก็ทั้งหมดนี้เป็น product ที่พวกเราซื้อมากินจริงๆ แล้วก็มานั่งรีวิวกันว่าตัวไหนดีไม่ดีอะไรยังไง ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ขอกราบลาไปก่อนนะครับผม
กราบ <laughs> สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆครับที่มารับชมรับดูกันนะฮะ รับชมรับดูอ่ะ รับ
ฝากผลงานไหม
ไม่มีอ่ะ ไปแล้วฮะวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ